เครื่องทองและเครื่องถมชุดนี้เดินทางมาไกลจากสยามประเทศเป็นเครื่องราชบรรณาการที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้ราชทูตที่เดินทางไปเจริญพระราชไมตรีถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียแห่งอังกฤษในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย และในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปเจริญสัมพันธไมตรีณสหราชอาณาจักรในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้มีพระราชดำรัสเล่าถึงเครื่องทองและเครื่องถมชุดนี้ไว้ว่า พระราชินีนาถอลิซาเบธได้โปรดให้จัดของไทยๆเช่นขันน้ำและพานรองลงยาราชาวดีหีบทองลงยา ตลับยานัดทองลงยา ซองบุหรี่ทองลงยา ดาบฝักทองคำจำหลัก ชุดน้ำชาถมตะทองมาประดับประดาแต่งห้องนั่งเล่นของเราเพื่อเราทั้งสองจะได้รู้สึกเหมือนบ้านตามธรรมดาได้ยินว่าของเหล่านี้เก็บอยู่ในพระราชวังวินเซอร์ ความทรงจำครั้งนี้ได้ประทับอยู่ในพระราชหฤทัยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถถึงคุณค่าของศิลปะหัตถกรรมของไทยแต่โบราณ ตั้งแต่สมัยอยุธยาเครื่องถมและเครื่องทองเป็นหนึ่งในราชบรรณาการเสมอมาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรดที่จะพระราชทานเครื่องถมแก่พระราชอาคันตุกะจากนานาประเทศต่อมาทรงพบว่าราษฎรที่กิ่งอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสมีความยากลำบากในการประกอบอาชีพจึงโปรดให้ครูช่างถมจากนครศรีธรรมราชมาฝึกสอนงานณโรงฝึกศิลปาชีพและในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โปรดให้เปิดแผนกถมเงินถมทองขึ้นที่สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตซึ่งคือสถาบันสิริกิติ์ในเวลาต่อมาลายภาพอันวิจิตรนี้เกิดจากการฝังเส้นเงินหรือเส้นทองลงบนเหล็กเรียกกันว่างานคร่ำเงินคร่ำทองนิยมนำมาตกแต่งเครื่องราชศาสตราวุธตลอดจนเครื่องราชูปโภคมาแต่โบราณ งานคร่ำมีกรรมวิธีที่ซับซ้อนและทำยากยิ่งผู้เป็นช่างงานคร่ำต้องมีความชำนาญสูงอีกทั้งครูช่างโบราณมักเลือกที่จะถ่ายทอดความรู้เฉพาะผู้ที่มีแววและเห็นว่ามีฝีมือเท่านั้นศิลปะงานคร่ำของงานช่างโบราณจึงแทบสาบสูญ
สมเด็จพระเทพรัตน์นะคะท่านมากราบบังคมทูลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถว่าเออ คุณลุงสมานชัยกุสุมานเนี่ยนะคะเออทำคร่ำเงินคร่ำทองเป็น และท่านอายุเยอะประมาณ แปดสิบ แล้ว ลูกหลานไม่มีใครรับเลย แล้วมันก็จะตายไปกับลุงหมานนะคะ พระองค์ท่านถึงรับสั่งกับสมเด็จพระเทพรัตน์ว่าเอ่อให้เอาคุณลุงหมานเนี่ยมาสอนที่สถาบันสิริกิติ์
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงเรียนวิชาคร่ำกับครูสมาน ทรงเล่าไว้ว่า สมเด็จแม่ก็ต้องพยายามให้แกทดลองทำของเล็กๆเช่นกรอบรูปตลับยา อยู่ไปแกมาบ่นเป็นทำนองว่าแกกับสมเด็จแม่มีช่องว่างระหว่างวัยได้ความว่าลุงหมานจะทำเครื่องอาวุธใหญ่ๆสมเด็จแม่ให้ทำของเล็กๆผลที่สุดก็อธิบายกันเป็นที่เรียบร้อยด้วยพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยังมีพระประสงค์ที่จะรักษาลวดลายและกรรมวิธีแบบโบราณมิให้สูญมีพระราชดำริให้ดัดแปลงรูปแบบของงานช่างโบราณให้เพิ่มพูนประโยชน์ใช้สอยได้มากขึ้น ดังที่โปรดให้ชาวเขาทำเครื่องเงินเป็นสิ่งของเครื่องใช้ ชาวเขายังมีความสามารถเรื่องการทำเครื่องเงินที่เขาใช้เองสมเด็จแม่ทรงให้พัฒนาทำเป็นสิ่งของอื่นนอกจากเครื่องประดับแบบชาวเขามีตลับรูปแบบต่างๆเป็นต้นตอนหลังพัฒนาทำเป็นเครื่องทองไปเสียด้วยซ้ำ จากมือที่เคยปลูกฝิ่นมาสู่มือของช่างทองสร้างสรรค์ทองคำเป็นงานประณีตศิลป์มิเพียงเป็นที่ประจักษ์ในประเทศไทยแต่ยังปรากฏไปสู่สายตานานาชาติอย่างน่าชื่นชม ความงามของเครื่องถม งานคร่ำเงินคร่ำทองและเครื่องเงินเครื่องทองจึงยังคงเป็นงานประณีตศิลป์ที่ได้รับการรังสรรค์ให้วิจิตรบรรจงยิ่งขึ้น ด้วยทรงเห็นคุณค่าและพระวิริยะอุตสาหะในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงรักษางานศิลปะของบรรพชนนี้ไว้ให้ยั่งยืนสืบไป